ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพร อำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีโชคใหญ่ ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิก ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ทักษะประสบการณ์ที่มี ในการต่อสู้ฝ่าฟัน บริหารจัดการ และแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา จะต้องใช้ความทุ่มเท พยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากสิ่งต่างๆ ความสำเร็จต่างๆ ที่จะได้มานั้นจะไม่ได้มาโดยง่าย จะต้องใช้หยาดเหงื่อ แรงกายแรงใจ จะต้องเหนื่อย จะต้องลำบากถึงจะได้ ดังนั้นนะครับ อย่าท้อ อย่าถอย อย่าถอดใจไปเสียก่อน ในขณะเดียวกันนะครับ ในช่วงนี้จะต้องให้ความสำคัญ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสาร สัญญาต่างๆ เรื่องของกฎ ระเบียบ กฎหมาย เรื่องของบัญชี เรื่องของภาษี จะต้องทำให้ถูกต้อง ครบถ้วน ตรงไปตรงมา อย่าใช้เล่ห์เหลี่ยม อย่าซิกแซก อย่าปิดบังซ่อนเร้น ไม่เช่นนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวรับผลกระทบ เตรียมตัวรับผลเสียจากการกระทำดังกล่าว อย่าให้เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนะครับ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่ควร เป็นโอกาสที่ดี คนที่ต้องการหางาน ต้องการทำงาน อยากมีงานทำ ควรรีบดำเนินการ เตรียมตัว เตรียมการ เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้ถูกต้องครบถ้วน ศึกษาหาข้อมูลต่างๆให้มาก แล้วให้รีบไปหางาน ไปสมัครงาน สัมภาษณ์งาน ไปยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆ ตามขั้นตอน ตามกระบวนการ แนะนำนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มความสำเร็จให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ให้หางานที่มีลักษณะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ต้องใช้ฝีมือ ใช้ความประณีต หรือเป็นงานที่ต้องทำงานอยู่กับที่ งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร งานที่ต้องใช้ภาษาอื่นในการติดต่อสื่อสาร ที่สำคัญนะครับ จะต้องมีความกระตือรือร้น กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยง อย่ามัวลังเล ชักช้ารีรอ อย่ามัวอยู่แต่ในกรอบเดิมๆ ทัศนคติเดิมๆ แม้ว่าจะมีโอกาสผิดพลาด แต่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน คอยประคับประคองผลักดันให้ผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นะครับ สำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำคนที่ทำอาชีพอิสระหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการในช่วงเวลานี้นะครับจะมีโอกาสเจริญเติบโตพัฒนาก้าวหน้าทั้งในเรื่องการทำงานตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจกิจการซึ่งจะมีทิศทางไปในทางที่ดีงานที่ติดขัดงานที่ค้างค้างงานที่มีปัญหามีอุปสรรคก็จะเริ่มคลี่คลายเริ่มจัดการสิ่งต่างๆได้ลงตัวสามารถเดินหน้าต่อไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ได้ในส่วนของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ตำแหน่งที่ดีมีความมั่นคงในส่วนของธุรกิจกิจการก็จะมีโอกาสขยับขยายสาขาขยับขยายบริษัทมีการเติบโตในเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์ผลตอบแทนในส่วนของเป้าหมายจุดมุ่งหมายแผนการโครงการต่างๆหากไม่เกินความรู้ความสามารถก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังใจด้านการเงินสำหรับคนที่มีสภาวะสถานะทางการเงินปกติทั่วไปในช่วงเวลานี้นะครับจะมีโอกาสได้พบได้เจอช่องทางลู่ทางเส้นทางในการหาเงินสร้างเงินต่อเงินเส้นทางในการลงทุนต่างๆมากมายจะมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมอยากกินอะไรก็จะได้กินอยากเที่ยวที่ไหนก็จะได้เที่ยวอยากจะซื้ออะไรใช้จ่ายอะไรก็สามารถทำได้จะมีรายได้รายรับมากมายจะสามารถหาเงินทองได้ตามที่ต้องการแต่ส่วนใหญ่ส่วนมากจะเป็นรายได้ที่เกิดมาจากการใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะประสบการณ์ของตนในการก่อร่างสร้างขึ้นมาในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ก็อาจจะมีอยู่บ้างจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ตามบุญตามกรรมตามวาสนาของแต่ละคนนะครับดังนั้นถ้าจะเอาให้แน่จะเอาให้ชัวร์ก็จะต้องใช้น้ำพักน้ำแรงคิดเองทำเองใช้ความรู้ความสามารถของตนในการหาเงินหาทองซึ่งจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดนะครับสำหรับคนที่ต้องการกู้ยืมเงินต้องการกู้เงินกับสถาบันทางการเงินในช่วงเวลานี้ถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากนักสามารถรอได้คอยได้สามารถอดทนต่อไปได้แนะนำนะครับควรที่จะรอคอยไปก่อนยังไม่ควรเร่งรีบควรใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมการเตรียมหลักฐานต่างๆให้ดีให้เหมาะสมเมื่อมีจังหวะโอกาสที่ดีที่เหมาะที่ควรก็ค่อยรีบดำเนินการในการกู้ยืมเงินในการกู้เงินกับสถาบันทางการเงินเพราะว่านะครับหากกู้ยืมเงินในช่วงนี้จะมีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวังมีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธไม่ได้รับการพิจารณาอนุมัติหรือถ้าหากได้รับการพิจารณาอนุมัติก็จะมีโอกาสได้เงินไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไม่เป็นไปตามที่ต้องการ แต่ถ้าหากมีความจำเป็นจริงๆต้องการเงินเร่งด่วนฉุกเฉินไม่สนไม่แคร์ว่าจะได้มากได้น้อยแนะนำนะครับถ้าต้องการให้ประสบความสำเร็จหากมีเส้นสายก็ต้องใช้เส้นสายหากรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจที่จะพอช่วยเหลือได้ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปขอความเมตตาขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับการพิจารณาอนุมัติมากขึ้นเพิ่มขึ้นตามที่ต้องการ ด้านความรักสำหรับคนที่โสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักยังไม่มีคนพูดคนคุยในช่วงเวลานี้ถ้ายังไม่อยากมีใครยังไม่อยากมีความรักยังไม่อยากมีคู่รักคนรักก็จะได้ครองความโสดตามที่หวังตามที่ต้องการดังนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบไม่จำเป็นต้องเร่งไม่ต้องแสวงหาสามารถใช้ชีวิตโสดอยู่กับตนเองอยู่แบบมีอิสระไม่ผูกมัดไปก่อนได้ส่วนใครที่ต้องการมีคู่รักคนรักต้องการมีความรักอยากมีคนพูดคนคุยอยากมีคนคบหาศึกษาดูใจในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวังมีโอกาสเศร้าเสียใจพลาดหวังไม่ได้ดังใจยังไม่ถึงเวลายังไม่เหมาะไม่ควรที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นควรที่จะรักษาระยะห่างรักษาความเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักไปก่อนดูกันดีๆดูกันยาวๆศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากเอาให้แน่เอาให้ชัวร์ให้มั่นใจในนิสัยสันดานจริงๆก่อนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถึงวาระโอกาสที่ดีจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นก็ยังไม่สายไปนะครับสำหรับคนที่มีคนพูดคนคุยมีคนคบหาศึกษาดูใจมีคู่ครองคนรักมีสามีภรรยาคู่สมรสแล้วในช่วงเวลานี้ขอให้ใช้สติให้มากการคิดการตัดสินใจจะต้องไต่ตองคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนรอบคอบอย่าใจร้อนใจเร็วอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกเพียงอย่างเดียวควรใช้เหตุใช้ผลใช้ข้อเท็จจริงต่างๆประกอบการตัดสินใจและอยู่บนพื้นฐานของความปรารถนาดีต่อกันในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะมีเหตุมีปัจจัยทำให้ต้องห่างไกลกันกับคู่รักคนรักมีโอกาสเกิดการห่างเหินเกิดการพลัดพรากรวมไปถึงอาจมีการเลิกลาการลาจากได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการพลัดพรากห่างไกลกันแบบชั่วคราวคือห่างกันเพราะการทำงานการไปศึกษาอบรมเล่าเรียนหรือการไปท่องเที่ยวหรือจะเป็นการพลัดพรากห่างไกลกันแบบถาวรคือการเลิกลาการยุติความรักความสัมพันธ์แนะนำนะครับถ้าหากมีโอกาสยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ประคับประคองความรักที่มีต่อกันได้ก็ควรทำนะครับควรที่จะลองปรับควรที่จะลองเปลี่ยนแต่ถ้าไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้จริงๆไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้ก็ควรที่จะคิดพิจารณาไตร่ตรองในการตัดสินใจให้ดีๆนะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีล การสวดมนต์ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียว สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะ หนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกัน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาส ได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์ แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน